ขอชัดเจนครับขอชัดๆครับชื่ออะไรนะครับ
เยอะเกิน
โยโกะ
โย โกะ
บ่มีเงินบ่จ้า
ผมมีเงินมาจับ
บ่มีเงินบ่มีการจับมือผมเอาผมเด้ จับพี่ห่างจับ เอออาชื่อโยโกะตอนนี้มีแฟนหรือยังครับ
หลายโพ
หลายคุยหลายคุย
วันวันนี้พาพาแฟนมาด้วยไหมครับ
บอจ้า
เป็นอย่างครับตัวพามาก
แมลงมัน
เสียเอาผู้ไหนเสียเอาผู้ไหนอยากได้ผู้ไหนอยากได้ผู้ไหน อยากได้ผู้ไหน เสือสีชมพูเสือขาว พอต้องเรียกนะไปไปครับ เนี่ยอะไรไม่รู้หันละมาคืออะไร ไม่นะวันนี้มีความสามารถอย่างมากเนี่ยเจ้าพกความมั่นใจมากกว่าเราเนี่ย
ค่ะ
มีความสามารถอะไรบ้างครับ
พกผ้าอนามัยมา
ผ่าไม่รู้ใส่
เอาไปเลยว่าพกผ้าอนามัยมามั่นใจเกินหลอดกระพกมา
มั่นใจเกินร้อยเพราะว่าพกผ้าอนามัยมา เด้าเป็นบอเต้นเป็นบอครับ ขอผมกระเทียมเต้นอยู่ยั่วมันไหมเต้นเต้นท่าอยู่ยั่วหัวไส้มันไหม เต้นเป็นบอ ค่าจ้างบอก ยี่สิบบาทขึ้นไป ไปก็เอาเอาเอาไปมาให้ทางเลยเอาร้อยเอา ต่อไปเป็นการโชว์สเต็ปของน้องโยเกิร์ต
เฮ้ยเอารองเท้าเอารองเท้าก่อนเอารองเท้า เอารองเท้าก่อน เออเอารองเท้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ตีธรรมดา ตีธรรมดาผมมาว่าอย่างเนาะอดีตทรงแตกเป้าวะ
เฮ้ยเพื่อน
เราก็มึงที่ไหนมันแตกอีนี้ โอเค ได้ยินครับมันแตก ของเราแตกดูก็สิตึงในวันละบาทได้เนาะเอาลมพัดตึงลองบิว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 ออกมาลองลมพัดตึงให้น้องโยกเกิดตึงมันจะบาดเป็นอะไร มาเดี๋ยวนี้บอกอะไรไปจ้างร้อยนึงแล้วไปก็ย่อมเสียเปรียบเจ้าได้ไหม มาจะมาปวดเกี่ยวยังไงมาเดี๋ยวนี้ มา
เฮ้ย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 
ใครมีโทรศัพท์เอามาถ่ายคลิปไว้ตอนนี้เลย
ถอดรองเท้าบอกมาถอดรองเท้า ถอดรองเท้าด้วย
ต่อไปน้องโยเกิร์ตเขาจะลงพัดตึงให้ดูน้องโบรัตนาพรมาร้องลงพัดตึงให้น้องโยเกิร์ตหน่อยแล้ว มา เปิดตัว ของสายไฟของสายไฟของสายไฟ ของสายไฟเอาเอาเอาไหม ไม่ไม่ไม่เอาไหม
Test test
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
คุ้มค่าเงินลอยบ่ล่ะเนาะ
ไปใช้เกิดเข้าไป
เดี๋ยว
ไปยัง
ข่อยไปเข้าเดี๋ยวจะได้เมียหรอบอก
ข่อยกับบ้านเป็นพระจ้างตะวันล่ำเนี่ยข่อยไปในบ้านพระจ้างตลกมานั่งได้ไหม
ชื่ออะไรนะคะ
โยเกิร์ต โย เกิร์ต โอ้ย
โยโกโยโกโยโก
โยโกะ โยโกะ
ขันโยเกิร์ตเป็นแบบนี้ข่อยสิบ่กินโยเกิร์ตเลย
โยโกะ
โยโกครับโยโก
โกะ
ผมเสียงมาโยพวกผมเด้อน้องโยโกะ เปรียบพระเขาใช่ แม่โยบอล
เจ๊คะ เจ๊คะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังครับ
ถอดรองเท้าด้วย
ก่อนจะเต้นต้องไหว้ก่อน ต้องทำความเคารพ
ไหว้สวย
ไปสวยไปไปทางนี้ทางนี้
ไหว้สวยๆไหว้สี่ทิศก่อนไหว้สี่ทิศไหว้สี่ทิศไหว้สี่ทิศไป
ทางนี้ทางนี้ เอาสิไปต้องถอดรองเท้ากันไป
ไป มา ไป
พร้อม เดี๋ยวนะคะ
ที่รักที่รักที่รัก ที่รัก ที่รักเอินมาดิเอินมาดิ
จากผู้สิงห์บ่เนี่ย ผู้สิงห์นี่เป็นเป็นจังซี่บ่อำเภอบ่เนี่ย
ดังกว่าสีเกตผมนะครับป่วยดังที่ผู้สิงห์นี่ครับ
สาวศรีสะเกษ
โยโกะ
โยโกสีเกตคนเดียวนี่แหละครับ
โยโกะ
โยโกะ
นั่นไงอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเราว่าเป็นบ้านเรา
เพื่อนไงวะ เฮ้ยเราบ่ถึงว่ะเราบ่ถึงมันว่ะเราถึงข้างกูอีก เราบ่ถึง
โอ้ คุณรัตนาพร เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถ้าคุณยังเต้นต่อตำรวจจะพาไปตรวจเยี่ยว นี่กูยาอีกเนี่ย แม่บอกไอ้ มูไอ้
เศร้าพอ
ไป
ขอบคุณพี่โยโกะมาก
ช่วยๆให้น้องโยโกะแน่